อยู่สภาพโทรมๆเงี้ยมานานมาก อยากจะกลับไปสวยกับเขาบ้าง
ไม่ได้ตัดผมมานานมาก
น้องเขาก็จะสระผมให้ก่อนเนาะก่อนที่จะตัด
อยากได้แบบนั้น แต่คงไม่ถึง
ตัดออกมาเด็กมากผมบอก สวัสดีทุกคนเพิ่งตื่น 7 โมงกว่าแล้ว อยู่สภาพโทรมๆเงี้ยมานานมาก แล้วก็ตอนนี้ก็แก่มากเนี่ย มันจะ50อยู่แล้ว มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมาไกลแล้วใกล้ฝั่ง อยากจะกลับไปสวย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 กับเขาบ้าง ดูสภาพตอนนี้สิ ดูมาได้เลย นี่หน้าก็บานหน้าก็บาน ผมก็งอกเดี๋ยววันนี้เจ๊จะไปทำผม เดี๋ยวไปดูนะ หลังจากที่เจ๊ทำผมมันจะเป็นสภาพไหน
กำลังจะไปตัดผม จะแว้นไปมอเตอร์ไซค์ จะไปตัดแถวแม่ริมพลาซ่าเนาะ ไม่ได้ตัดผมมานานมาก เราเลือกร้านนี้เนาะ เข้าไปถามเขาก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ตัดผมหน่อยค่ะ ตัดผม
ตัดผมใช่ไหมคะ
น้องเป็นคนตัดเองหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะพี่เจ้าของ
อ๋อ โอ้ สภาพ จะไปสระก่อน น้องเขาก็จะสระผมให้ก่อนเนาะ ก่อนที่จะตัด
ค่ะน้ำมนต์หรือน้ำเย็นดีคะ
ควรเป็นน้ำอะไรอ่ะ
ได้หมด แต่ถ้าเป็นน้ำเย็นก็ผมจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่
สระผมเสร็จแล้ว เราขออนุญาตเขาถ่ายรูปรีวิวในร้านหน่อยแล้วกันว่าการมาตัดผมช่วงที่มีโควิดเนี่ย ร้านบรรยากาศเป็นยังไง ขอถ่ายในร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ดูบรรยากาศปลอดโปร่ง ถ้าช่วงโควิดมาตัดผมเนี่ยคุณต้องเลือกร้านที่สะอาด มีน้ำยงน้ำยาทุกอย่างเรียบร้อย มีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะ ชื่อร้านวาวาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้านวาวา
วาวาแฮร์ซาลอน
วาวาแฮร์ซาลอนนะคะนี่ เจ้าของนะคะ ตัดให้เอง คุณวาวา เจ้าของร้านสวยมากค่ะ อยากได้แบบนั้น แต่คงไม่ถึง <laughs> เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าผลตอนตัดเสร็จแล้วเป็นยังไง ตอนนี้ ผมก็ร่วงเยอะ แล้วเป็นผมที่เส้นเล็ก อยากโศก เลยต้องลองดูว่ามีวิธีไหนบ้าง ให้สุขภาพผมดีขึ้น แล้วก็ ให้ดูภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น วันนี้เจ๊จะตัดสั้นเลยนะคะ ถ้าดูสภาพเจ๊ออกมาสวยแล้วก็มาจัดได้เลยค่ะ
เสร็จแล้ว ตัดออกมาเด็กมาก โอ้ เจ๊ปลื้มปลื้มปลื้
โหรู้งี้ตัดตั้งนานแล้ว แนะนำร้านนี้มาเลยนะ เท่อะเดี๋ยวเจ๊กลับไปทำรูปเทียบให้ดูระหว่างก่อนตัดกับหลังตัด before และ after แม่งต่างกันชิปเลยอะ อันนี้รู้สึกแบบ ผมพอมันหายไปเราหัวเบามากเลยนะ การไดวาวาสอนอาสาแล้วต้องไดเลย อย่าปล่อยให้ผมแห้งคาหัว มันจะหยิก มันจะดูแบบไม่เป็นทรง ถ้าผมเราเป็นลักษณะแบบไม่ได้มีสุขภาพดีมาก เราต้องช่วยด้วย เราก็ต้องรู้จักบำรุงเนี่ยเฮ้ย เห็นไหม อายุหายไป นี่จะ50 50 50นะเว้ย แต่ขอโทษตอนเนี้ย ไม่ถึงแล้วล่ะ
ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเจให้ดูดีขึ้น โดยใน EP แรกเนี่ยเป็นการตัดผมสั้น ซึ่งเจก็คิดจะตัดมานานแล้วล่ะ แต่ไม่กล้า เพราะว่าไว้ผมยาวมานานไง แต่เฮ้ยมีอยู่วันหนึ่งอะตื่นขึ้นมาแล้วแบบเดินผ่านกระจก ช็อกสภาพตัวเองในกระจกมากอะทั้งแก่ทั้งเหี่ยวทั้งโทรม ผมก็งอกแบบชัดมาก ฝ้าเนี่ยขึ้นเต็มหน้าเลย เล่นเอาวันนั้นนะเสียเซลล์ไปทั้งวันน่ะ สุดท้ายทนไม่ไหวเว้ย ไปตัดผมเอาวะถึงจะแก่แต่แบบก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่แบบโทรมๆด้วยวะ แล้วสุดท้ายก็ผลตอบรับออกมามันดีมาก พอกลับมาบ้านน้องๆอ่ะชมกันหมดเลย เจ๊ดูดีขึ้นเด็กขึ้น สดใสอะไรอย่างเงี้ย มันยิ่งทำให้เรามีพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยละกัน แล้วเดี๋ยวดูนะว่า EP หน้าเนี่ยเจ๊จะทำอะไรต่อ